สวัสดีครับ ตอนนี้เวลาบ่ายสองยี่สิบนาที ฟ้าก็ครึ้มบ้าง ตอนนี้มาเก็บงานบ้านช่วยคนงานครับ กวาด แล้วก็เก็บ เก็บเศษขยะ เศษดินออก แต่กองนี้มันโดนฝนครับ มันปัดไม่ได้ บ้านฝนตกหนักครับ ก่อนหน้านั้น ก็เลยปิดบ้านไปก่อน เพราะคนงานทำไม่ได้ ตอนนี้เหลือทาสีขอบข้างล่าง สีตัดข้างล่าง เอาสีที่เหลือ <laughs> ก็คือเหลือสีฟ้ากับสีส้ม เพราะว่าไม่อยากซื้อใหม่ แล้วก็คนงานเหลือรอลงสีอีกรอบหนึ่ง สีเหลืองครับ อีกรอบหนึ่ง นี่ครับ จะตัดตรงนี้ ตัดตรงพื้นข้างล่าง ตัดขอบ ฝนตกหนักมาก เพิ่งหยุดฝนตกหนักจริงๆครับ แล้วจุด ถ้าเอาหญ้าเนเปียออกเนี่ย คงกว้างน่าดูครับ รอขุดออกไปก่อนแดดมาทางนู้น แดดมาด้านข้างทางนี้ ทางครัว ตรงนี้แดดบ่ายไม่ได้รับแดดครับ แดดส่องด้านตรงนู้น ไปมาร์กจุด เดี๋ยวต้องมามาร์กจุด นะครับ วันนี้พาไปดูด้านข้าง อยู่รอบๆบ้าน มาดูด้านข้าง อีกรอบหนึ่งนะครับว่า จะไปถึงไหน ตอนนี้ทำเรื่องเปลี่ยนหม้อมิเตอร์น้ำ เปลี่ยนมิเตอร์น้ำ แล้วก็ไฟก็คือเอา สิบห้า แอมป์ ไปทำเรื่องที่ ไฟฟ้าอำเภอแวงน้อยเรียบร้อยแล้ว นี่ด้านข้าง นะครับ ด้านข้าง ยาวไปจนสุดกำแพงนู่นครับ ที่ยังไม่ได้ทาสี นี่ด้านหน้า ไปแล้วครับ บ้านพี่เปาใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ขึ้นบ้านใหม่วันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับ เพราะแม่บอกว่า ถ้าขึ้นบ้านใหม่ไม่ทันมันจะเป็น ช่วงเข้าพรรษา อีกสามเดือนถึงจะได้ขึ้นบ้านใหม่ ก็เลยต้องเร่งครับช่วงนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ